กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับวันนี้มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้วในคลิปเปรียบเทียบนะฮะคุณผู้ชมนะระหว่างนะฮะเกรด ZP ราคา 865,000 บาทนะครับกับเกรด Z ราคา 892,000 บาทนะฮะคุณผู้ชม วันนี้นะต้องบอกว่าเซลล์ต้นอาจจะไม่อธิบายทั้งหมดนะว่ารุ่นนี้มีอะไรยังไงบ้างแต่ว่าเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยจะคือลงลิงก์ไว้ให้ดูว่าตัว Z มีออปชันอะไร ZP มีออปชันอะไรเพราะผมทำคลิปแบบตัวเต็มๆของแต่ละรุ่นไว้หมดแล้วแต่วันนี้ฮะจะมาชนออปชันเลย ว่าเจ้าตัวนี้มันมีอะไรตัวนี้มันไม่มีอะไรนะฮะ จะทำให้ดูครับว่า ZP เนี่ยมีอุปกรณ์กี่อย่างที่เขามากกว่าตัว Z นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยความแตกต่างระหว่าง Z กับ ZP ครับผมนี่เลยนะคุณผู้ชมคันซ้ายนะฮะเป็นตัวอะไร ดูออกไหมฮะอ่ะผมถามตรงนี้ว่าตอนนี้มีใครดูออกไหม ผมว่าน่าจะเห็นสิ่งหนึ่งแล้วล่ะก็คือล้อ ถ้ามองจากด้านหน้านะ คันนี้นะครับเป็นเกรดตัว Z นะฮะคุณผู้ชม ด้านขวาผมเป็น ZP นะฮะดูความต่างด้านหน้าครับ ไม่มีอะไรต่างกันเลยนะ ไฟหน้าก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอก LED นะ พอมาเป็นเจ้าคันตัว ZP นะฮะก็เหมือนกันเห็นไหม ไฟตัดหมอกก็ LED ฉะนั้นด้านหน้า2รุ่นนี้นะฮะเหมือนกันเป๊ะๆนะฮะเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะฮะที่มาแตกต่างครับนี่คือตรงนี้ฮะลายล้อแม็ก อย่าเรียกว่าลายเลยเรียกว่าสีแล้วกัน นะเจ้าตัวสีล้อแม็กของตัว Z เนี่ยจะเป็นโทนสีบรอนซ์ นะเป็นโทนสีบรอนซ์นะส่วนตัว ZP ครับ นี่ฮะ ถึงบอกว่าอย่าเรียกว่าลาย นะเป็นแค่โทนสีเท่านั้นแม็ก ZP เป็นสีทูโทนนะครับคุณผู้ชมนี่เห็นไหม นะฮะต่างกันแค่สีลายล้อแม็กเท่านั้นเองนะฮะอันนี้ข้างหน้าปัดเงาข้างๆเป็นสีเทาส่วนตัว Z เป็นสีบรอนซ์นะฮะก็คือต่างแค่สีนะฮะส่วนออปชั่นนะคะคุณผู้ชม ไฟเลี้ยวตำแหน่งไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้เหมือนกันทั้งหมดนี่จะมาต่างกันอยู่ตรงนี้ครับ ตัว Z เนี่ยมือเปิดประตูเขาจะไม่มีปุ่มกด keyless นะครับหรือว่าตัวล็อกปลดล็อกประตู นะครับแต่พอมาเป็น ZP ครับเขาจะมีนี่ตัวล็อกหรือปลดล็อกประตู อยู่ที่มือจับนะครับทั้งสองฝั่งนะทั้งฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่งฝั่งนู้น นะครับส่วนด้านท้ายของทั้งสองรุ่นนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ดูผมเดินดูไกลๆให้ดูเลยนะฮะ เหมือนกันเป๊ะๆต่างกันแค่ตรงโลโก้นี่ อันนี้เป็น ZP อันนี้เป็น Z นะครับต่างแค่นี้เองนะครับฉะนั้นนะฮะท่านใดที่กำลังซื้อ ZP หรือซื้อ Z นะฮะให้ท่านรู้ไว้เลยว่าภายนอกของท่านเนี่ย ทั้งสองรุ่นนี้ที่กำลังเลือกกันอยู่เนี่ยต่างกันแค่สีล้อแม็กแล้วก็ปุ่มกดมือเปิดประตูเท่านั้น นะครับแต่พอมาเป็นภายในนะครับ อันนี้คือลักษณะภายในของตัว Z นะครับ ซึ่งตัว Z เนี่ยก็จะเป็นภายในหุ้มหนังมาให้นะครับ แผงประตูหุ้มมานะ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงมีตัวพับไฟฟ้าปรับมองข้างไฟฟ้าเรียบร้อยหมด แล้วก็ตัวเบาะนะฮะคุณผู้ชมจะเป็นเบาะหนังคูแม็ก นะครับ เป็นเบาะหนังคูแม็กวัสดุก็มีการเดินด้ายมาแบบนี้ วัสดุของหนังก็เป็นแบบใหม่แล้วนะฮะ ส่วนตัวเบาะนะฮะสามารถที่จะเลื่อนหน้าถอยหลัง ยกขึ้นยกลงได้นะฮะในตัวของตัว Z นะครับ ระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรีไฟหน้าปรับสูงต่ำได้รุ่นนี้มีหมดนะฮะ พวงมาลัยนะครับหุ้มหนังเดินด้ายสีขาวมี cruise control มาให้เรียบร้อย หน้าจอนะฮะ7นิ้วนะฮะจำภาพของตัว Z ไว้ให้ดีๆนะฮะ หน้าจอ 7 นิ้วครับ แล้วก็ระบบแอร์นะครับเป็นปุ่มหมุน ในเรื่องของเกียร์นะฮะรุ่นนี้ก็จะมีให้เลือกทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะครับ ส่วนฐานคันเกียร์ก็ทำเป็นสีดำ piano black แล้วก็มีปุ่มช่วยลงเขามาให้นะคุณผู้ชมนี่ ภายในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ พอมาเป็นของตัว Z นะครับ กระจกสองหน้ามีไฟนะครับ แล้วก็ไฟส่องแผนที่มีมาให้นะครับ มีกล่องใส่แว่นตาเรียบร้อยลำโพงก็ surround sound มาครบหมดเลยนะฮะแล้วก็ ส่วนด้านหลังนะครับผมตัวนี้นะจะมีแอร์แถวหลังมาให้นะคุณผู้ชม มีช่องเสียบ USB นะครับลายเบาะหนังก็แบบเดียวกับด้านหน้าเลยสำหรับตัว Z อันนี้ก็คือเป็น ของตัว Z ทั้งหมดที่ผมบอกมามีสัญญาณกันขโมยนะครับกุญแจรีโมทนะ ผมบอกเลยว่าตัว Z เนี่ยอะไรที่ตัว Z มีแน่นอนครับ ZP มีหมดนะครับ แต่ตอนนี้ที่ผมกำลังจะพามาดูนะคุณผู้ชม ZP ครับว่ามีอะไรที่มากกว่าตัว Z บ้างนะครับ เรามาจับจุดกันเลยนะ จุดแรกครับภายในเบาะครับ นี่ ZP จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า นะครับ ZP ปรับไฟฟ้านะ ก็สามารถที่จะยกตรงนี้ได้ด้วยนะดูนะเห็นนะ นะฮะจะยกตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ต่อไปครับ หน้าจอครับผมตัว ZP นะฮะขนาดจะใหญ่กว่า นะครับ จะเป็นหน้าจอ 9 นิ้ว นะแสดงผล 9 นิ้วมาพร้อมแผนที่นำทาง แต่เมื่อกี้ตัว Z อะ7 นิ้วนะ แต่ไม่มีแผนที่นำทางนะครับ ระบบแอร์ครับผม ZP เราจะได้เป็นแอร์ออโต้ นะครับ ซึ่งสามารถแบ่งแยกอุณหภูมิ 2 ฝั่งซ้ายขวาไม่ให้เท่ากันได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งเลยนี่ฮะตัวนี้ครับความสะดวกสบายเวลาขึ้นรถสตาร์ทรถนะครับ ระบบกดปุ่มสตาร์ทนะครับผมตัว ZP จะได้เป็นกดปุ่มสตาร์ทมาแล้ว แต่ตัว Z ยังไขสตาร์ทอยู่นะฮะนี่คือจุดแตกต่างของตัว Z กับ ZP แต่ถามว่าอย่างอื่นที่เซลล์ต้นไม่อธิบายคืออะไรอย่างพวกแผงประตูนะฟังก์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวพับตัวปรับ อันเนี้ย มีมาตั้งแต่ ตัว Z แล้วนะครับ ตัว Z ก็มีแบบนี้นะครับ Cruise Control วิทยุควบคุมที่พวงมาลัยตัว Z ก็มีแบบนี้นะ การตกแต่งคอนโซลนะครับ ตัว Z ก็มีแบบนี้เหมือนกันนะครับ ปุ่มป้องกันการเลื่อนไถลตัว Z ก็มีแบบนี้เหมือนกันนะฮะ ฉะนั้นนะครับ สิ่งที่เซลล์ต้นจะบอกคุณผู้ชมนะครับ ถ้าวันนี้นะฮะทุกท่านเนี่ยเลือกไม่ถูกว่าจะเลือกตัว Z หรือ ZP นะ เดี๋ยวก่อนแอร์แถวหลังก็มีนะ USB ก็มีนะฮะ สิ่งที่วันนี้เซลล์ต้นจะบอกนะฮะคุณผู้ชมระหว่างท่านที่กำลังลังเลว่าตัว Z กับ ZP อะไรต่างกันเลยนะครับ ผมบอกเลยว่า 1 เลยความสะดวกสบายเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันต่างๆเนี่ยตัว Z ก็มีหมดแล้ว แต่ที่ ZP เขามีเหนือกว่าก็คือ 1 ลายล้อแม็กเนาะ2นะครับ เบาะปรับไฟฟ้า นะครับ 3 หน้าจอแสดงผลกล้องมองถอยหลัง หรือ มีตัวระบบนำทางนะครับ จะเป็น 9 นิ้ว นะครับ 4 นะครับ ระบบ Air Auto นะฮะ 5 ครับผม ระบบกดปุ่ม Start แล้วก็ 6 ครับผม ก็คือตัวล็อกหรือปลดล็อกประตู ที่ตัวมือจับนะครับ คือพูดเลยว่านะครับ สิ่งที่มากกว่าอาจจะมาในทำนองของเรื่องความสะดวกสบายที่มากกว่าตัว Z เท่านั้นเองนะฮะคุณผู้ชม แต่ว่าในเรื่องความปลอดภัยเนี่ยผมบอกเลยว่าต่อให้ท่านซื้อตัว Z นะ ไม่ผิดหวังนะครับ ฉะนั้นนะครับหนึ่งเลยความปลอดภัยของทั้งสองรุ่นนี้ผมว่า ให้เสมอกันแล้วกันนะ แต่ตัว ZP จะได้เปรียบในเรื่องของความสะดวกสบายในการใช้งาน เพราะทุกอย่างค่อนข้างที่จะเป็นไฟฟ้าและออโต้มากขึ้นนะครับ ฉะนั้นนะฮะท่านใดที่อยากได้รถสักคันหนึ่งและลังเลระหว่าง Z กับ ZP ท่านก็เลือกเอาครับว่า 1 จะซื้อราคาเท่านู้นนะครับ หรือจะเพิ่มราคาขึ้นมาเพื่อเอาความสะดวกสบายที่มากขึ้นนะครับ แต่ละคันมีข้อดีที่แตกต่างกันอย่างอันนั้นก็ออปชั่นความปลอดภัยครบราคาถูก อันนี้ราคาสูงมาหน่อยแต่ได้ความสะดวกสบายที่มากเพิ่มขึ้นมานะ ส่วนสีของทั้งสองรุ่นนี้มีให้เลือกเหมือนกันนะครับ ขาวมุกดำบรอนซ์เงิน ส้มเทาดำนะฮะคุณผู้ชม ดาวเริ่มต้นได้เหมือนกันเลย 5% ของราคารถนะฮะประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชมถ้าใครชอบ คันไหนก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะ เราจะได้มาดูว่าเอ๊ะมีคนชอบ ZP หรือ Z มากกว่ากันนะฮะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ